มื้อนี้เฮาสิได้อำลาแล้วเด้อทุกคนเด้อสิได้อำลาจากเมืองสนามไซแล้วเนาะอืมปัจจัยหลักที่เฮ็ดให้รถล่มนี่ก็คือเบรกหลังบ่อยู่นี่แหละทุกคนเบิ่งเบรกจนประจำ <laughs> บ่ได้อยู่เด้นี่ ไปแล้วโอ้ขนาดตื่นนอนได้นี่เนาะ <laughs> ตื่นแต่หกโมงมาสิออกแต่หกโมงเช้าออกไปออกมาเก้าโมงจึงได้ออก มันสิอยู่บริเวณนี้นะทุกคนเดี๋ยวนี้ตัวเห็นอยู่นี่นะหนึ่งอันสองอันแล้วก็ใส่ละอันที่สามอันที่สามอยู่แจนี่ทุกคนเอานี่นี่ใครแน่ดีขึ้นหลายเนาะซื้อขนมเด้อขอบใจก่อนขอบใจก่อนทุก่อนนบแน่เออเอา
จูสร้างอารมณ์กลางโรมเพื่อน
สบายดีสบายดีตอนเช้าอีกรอบนึงเนาะทุกคนเนาะอยู่ที่เมืองสนามไซแข่งอัตตปือเนาะวันนี้นี่ตัวกำลังสิเดินทางไปสู่แข่งอัตตปือเด้อทุกคนเด้อตอนนี้อยู่ที่เขตนอกๆในเนาะที่ว่าสิแบบในเมืองแบบนะในเมืองสนามไซกับบ่แม่นในเมืองแท้นะ <laughs> นี่ทุกคนกลับมาแบบเจอฝูงงัวเลยโอ้สุดยอดมื้อนี้เฮาสิได้อำลาแล้วเด้อทุกคนเด้อสิได้อำลาจากเมืองสนามไซแล้วเนาะอืมตอนนี้นี่ตอนช่วงเช้าๆเนาะเขาเจ้าก็ได้พาเอางัวเริ่มออกไปแล่งเนาะเออบ่แม่นออกไปหากินเนาะเอาไปปล่อยสู่แบบทุ่งที่ว่าเขาบ่อนเขาเจ้าปล่อยหั่นแหละวัวงัวเขาเจ้านี่หลายหลายเนาะพี่ๆตัวใดก็โตตุ้ยๆบ่มีตัวจ้อยจักตัวเนาะตัวใดเป้งๆเลยเนาะมื้อนี้นี่เฮาสิได้ไปอำลากับเป๊ปซี่เนาะสิไปอำลาเป๊ปซี่แล้วก็สิออกเดินทางไปเลยเพราะว่าแน่เนาะเพราะว่าตามแผนเลยเฮาสิแบบโค้งไปทางนั้นแล้วสิออกไปทางซิอัตตปือเซกองแล้วก็ออกไปสู่ปากซองเนาะออกปากซองแล้วก็สิออกทางเลขสิบสามใต้คือเก่าเนาะในเป้าหมายของเฮาครั้งนี้แต่ว่าบางทีนี่ตัวอาจจะบ่ได้เฮ็ดแนวกินแล้วเด้อทุกคนเด้อเพราะว่ามันขึ้นไปขึ้นมามันคือสิยากขนาดยุ่งยากแบบเฮาคนเดียวอะนะใจแท้ก็อยากเฮ็ดอยู่แต่ว่าคันเฮาคนเดียวเฮาสิไปออกตลาดสิไปซื้อของกินสิไปซื้ออันนั้นอันนั้นนี่ตัวอาจจะบ่ได้ไปแล้วแต่ว่าตัวอาจจะซื้อแบบขอซื้อเป็นอุปกรณ์การเรียนซะเนาะแต่ว่าช่วงนี้นี่ก็เป็นช่วงที่ว่าคันสิว่าเขาเจ้ายังบ่เข้าโรงเรียนเว้ยเอาจังไดดีวะบัดนี้ <laughs> ลืมคิดเนาะช่วงนี้เป็นช่วงพักแล้งช่วงนี้เป็นช่วงพักแล้งแล้วก็ประมาณเดือนเดือนแปดเฮ้ยแต่ก็ใกล้สิเปิดซกเรียนแล้วเด้เนาะเดี๋ยวอาจจะไปหาบอนที่ว่าเขตชนบทในนึงแล้วก็สิไปแจ้งในบ้านเนาะสิไปแจ้งในบ้านแล้วก็อยากสิไปเอิ้นเขาเจ้าให้เด็กน้อยเขาเจ้ามารับปลื้มน้ำอย่างประมาณนี้เพราะว่ามื้อนี้กับวันที่ สาวเสาไปนี่แหละทุกคนบ่จื้อว่าวันที่เท่าไหร่เนาะ กะวันที่หนึ่งเดือนเก้าทุกคนวันที่หนึ่งเดือนเก้าแม่นมือที่เขาเจ้าเปิดซกเฮียนเนาะอยู่ที่ฝั่งลาวเดี๋ยวตัวสิไปซื้ออุปกรณ์การเรียนเอาซะเนาะเพื่อเป็นแบบว่า ให้มีนักนักเรียนเขาเจ้ามีปึ้มเขียนเนาะอาจจะไปเบิ่งก่อนว่าราคาปึ้มเขียนอาจจะไปเบิ่งราคาบิ๊กคาสอบมันสิราคาเท่าไหร่แล้วก็สิไปแจกให้น้องๆแล้วก็จึงสิออกเดินทางไปต่อเนาะแต่ว่าสิไปสอบเบิ่งก่อนว่าสิไป ลงกับบ้านใด เนาะทุกคน วันนี้เราสิไปหาเป๊ปซี่ก่อนเพราะว่านี่แหละทุกคน บรรยากาศตอนเช้าๆ <laughs> มิดเงียบหน่อยจ้ะพี่งัวควาย อันนี้โรงเรียนเขาเจ้านี่นี่แต่ว่า <laughs> ช่วงปิดเทอมแบบสามเดือนเลยแบบหญ้าแบบเต็มเลย ใกล้สิเปิดแล้วเขาเจ้าก็น่าจะมาอนามัยใหม่เนาะ เดี๋ยวก่อนไอ้เมื่อทำมาแวะห้านแปลงรถบัดนึงก่อนเนาะเพราะว่า ปัจจัยหลักที่เฮ็ดให้รถล่มนี่ก็คือเบรกหลังบ่อยู่นี่แหละทุกคนเบิ่งเบรกจนประจำ <laughs> บ่ได้อยู่ได้นี่เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาเค็งเบรกนิดนึงก่อนเพราะว่ามัน พิลึกโพดนะ ต้องให้อ้ายเพิ่นเค็งให้ เดี๋ยวเนาะ อ่ะเนาะเดี๋ยวสิเบงเค็งเบรกให้มันแล้วแล้วก็จะสิออกไปต่อเนาะ เป๊ปซี่นี่ก็ยังบ่ได้โทรหาเธอเดี๋ยวสิโทรหาเป๊ปซี่บัดนึงก่อน เอาเนาะทุกคนสรุปแล้วก็คือเบรกมืดเนาะต้องได้เปลี่ยนเพราะว่าเบรกหลังนี่สำคัญหลายบ่ซั่นล่ะแบบรถสิล่มนะ คือว่าแหละเฮาบ่มีเบรกหลังเลยแบบรถล่มต้องมาสองเทื่อตอนมาแล้วก็บวกกับสภาพดินที่ว่ามันแบบ มันมืดนะมันเป็นดินดากนะเลยเฮ็ดให้แบบว่าเจือกง่ายเนาะ เปลี่ยนเบรกหลังปุ๊บก็สิหมดปัญหาไปเลยก็สิง่ายขึ้นเนาะเมื่อวานนี้เป๊ปซี่ก็ไปเฮ็ดล่มอีกการที่มาสนามไซนี่ รถล่มสามเทื่อ <laughs> เป๊ปซี่ยืมรถออกไปแล้วก็ลงจากเฮือนแล้วก็เบรกบ่อยู่แล้วเพิ่นเบรกหน้าอะไรแล้วรถเลยล่ม เนาะ อันตรายบ่มีเบรกนี่ต้องแบบสำคัญที่สุดต้องได้มาหมดก็คือเปลี่ยนอย่างเดียวเลย นี่ เมื่อยเด้อ ไปแล้ว โอ้ขนาดตื่นนอนได้เนาะ
นอน
<laughs> ถ้าตื่นแต่หกโมงมาสิออกแต่หกโมงเช้าออกไปออกมาเก้าโมงจึงได้ออก
ได้บัดนี้ โอ้ยบ่เอาดอก
<laughs> เดี๋ยวน้องกระบอกมีอันไส้ไอ้มีอันนึงแล้วอยู่ในกระเป๋า
กับไฟเนี่ย
ลืมหมดกระไฟใหม่เพิ่นแล้วก็พอดีทางผ่านเลยทางนี้รถทางไปนั่น
ไปอัตตปือบ่
แมน
แม่นทางหยัง สามสิบห้ากิโล เกือบบ่เห็นว่าสิออกเมือคือกันน่ะ
ใกล้แท้ คือใกล้เลยสะ
ฮะ
สิออกเมื่อใส่
เมือแข่งหั้น
มื้อนี้นี่
อือ
อาสิเมื่อหยัง
ว่าสิเมือมื้อนี้ขี้คร้าน แฮ่งหลาย
น่ะแห้งอีกละ โอ้ตายแห้งตลอดสิเมื่อหยังแก
เมือเฮ็ดอันนี้ใบประกาศ
ฮะ
ใบประกาศ
ว่าบ่ไปน้ำกันเลยว่าซะ
ฝนตก
<laughs> ฝนตกซ้ำนี่ซื่อ <coughs> ไปเด้อซันเดอร์
อืมโชคดี
บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ รอบหน้าคันมาเมืองนี้โอ้ยบ่แม่นมาเมืองนี้เด้เนาะสิย้ายไปพุ่นละตัว
มายามใหม่ โอ๊ยแล้วก็มา
ไปลิ้นซื่อๆว่ะ
มา มา มาใหม่ก็ได้
นั่นว่ะเอาน้องก็เดี๋ยวสิไปอันน่ะบริคัน
อืม ไป
ไปเที่ยวหรือว่าไปอยู่พุ่นเลย
ไปหลิ้น ไปยามบ้าน
อ๋อ อยู่นี่ก็เบื่อแล้วไปลิ้นทางนั้นแน่กินเบียร์ทางนี้เมาหลายเลยหลายมือโพด
<laughs>
<laughs>
คุมื้อหลาย บ่ไหว
โอเคไปก่อน
อ่า อืม โชคดี ไปยามใหม่
โอเคโอกาสหน้าสิมาใหม่ ไปวันนี้ ถือว่า ครบเซตกับเมือง สนามไซแล้วเนาะ วันนี้เราก็สิออกเดินทางไปต่อเลยเนาะ ก็สิไปสู่ตัวเมืองผู้ใดบางทีก็อาจจะบ่ฮอดตัวเมืองเพราะว่าตัวเบิ่งแผนที่แล้วก็รู้สึกว่ามี หมู่บ้านที่น่าสนใจที่อยากพาทุกคนไปเบิ่งเพราะว่ามีอ่า มันติดแม่น้ำนะทุกคนแม่น้ำที่อยู่ทางนั้นพุ่นเนาะ น่าจะแม่น้ำมีอย่างจักอย่างนี่แหละ หรือบ่ซั่นบางทีตัวก็สิเข้าในตัวเมืองเลยเนาะเพราะว่าแต่ อ่ามาแต่เมืองนี่หาตัว ตัวตัวแข่งนั่นน่ะตัวตัวแข่งอัตตปือนั่นน่ะ มันบ่ได้ไกลกันหลายปานใดเนาะ เอาทุกคนวันนี้เราสิเดินทางไปก่อนเนาะ นี่บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ฝนก็ตกไม่แยกไม่แยกแน่แหละ แต่บ่เป็นหยังเนาะเราใส่ลุยอยู่แล้วใส่ลุยเขาไม่คุยกันเยอะเลยทุกคน <laughs> สบายวันนี้ทางมาวันนี้นะเบรกมือเบรกหลังก็เปลี่ยนละเพราะว่าตอนรถล้มมันน่ะเบรกหลังมันคือว่าอะไรเนาะเขาเขาเบรกแต่เบรกหน้าแล้วมันก็เจือกง่ายฮะนะ เขามีเบรกหลังแล้วก็ช่วยแบบว่าหยุดแล้วก็อาจจะบ่ล้มอะไรแบบนี้นี่ กบรถจนมาแตกออกในหนึ่งนะทุกคนเนาะล้มสามเทื่อ <laughs> แท็กซี่เฮ็ดล้มเทื่อหนึ่งตัวเฮ็ดล้มสองเทื่อ โอ้ยสามเทื่อก็ตัวก็ได้ ไปอะนะ ไปตาดอีกเนาะพอดีสี่เทื่อซะนะคะแนนเมืองนี่นะโอ้โหแสดงว่าเมืองนี้มีความทรงจำกับรับตัวดีเลยเพราะว่า อ่าแต่แต่แต่ตอนน่ะนะ ตอนไปแต่ทางเหนือนะตัวเจียกประมาณ สองเทื่อแต่บ่ถึงขั้นว่าล่มตัวค่ำได้ตลอดเนาะตอนไปน้ำอู แต่ว่ามาบัดนี้นี่แบบ ล่มล่มล่มได้แท้เลยแหละทั้งที่มือแบบ มือกับบ่ได้จับกล้องหรอกรอบสองก็ล่มแบบเจือกไปเลยเนาะเพราะว่าเบรกหลังมันบ่อยู่ปานใดหั่นแหละเนาะมันอยู่แต่เบรกหน้าแล้วกระทั่งอาศัยมันมืนแน่ เนาะ แต่ประมาณนั้นแล้วก็ไปล่มอยู่ตาเทื่อนึงแล้วก็น้องก็มาเฮ็ดล่มอยู่เฮือนเทื่อนึงโอ้โหสมเจียวหมานเห็นบ่นี่ยังมีขี้ตมติดอยู่ เห็นบ่ รถล่มดูพุ่นเนาะเอ้าทุกคนมุ่งหน้าต่อไป <coughs> ซึ่งทางนี้ก็สิแบบ บรรยากาศตอนนี้แบบดีอยู่ได้ทุกคนแบบดีแบบว่า มี บรรยากาศนะหมอกเนาะทุกคนแต่แต่ที่จริงนะทุกคนเลย ตัวบอกเลยว่าอยู่นี่นะน้ำตกตาดนะหลายหลายทุกคนนี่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 เดี๋ยวตัวจอดนิดนึงก่อน มันสิอยู่บริเวณนี้นะทุกคนเดี๋ยวนี้ตัวเห็นอยู่นี่นะหนึ่งอันสองอันแล้วก็ ใส่ละอันที่สามอันที่สามอยู่แจนี่ทุกคน แล้วมือวานนี่นะตัวเห็นอยู่บนภูที่ว่าอยู่ฝั่งนั้นนะ งามกว่าสองอันนี้อีก บอกเลยแต่ว่า อาจจะด้วยความแบบว่าบ่มีไผมาลงทุนเนาะเพราะว่า อัตตปือนี่นะที่จริงตัวว่ามันเป็นเมืองที่ว่าค่อนข้างว่ามีความสมบูรณ์ด้านแบบธรรมชาตินี่นะงามหลายเลยงามหลายแต่ขาดผู้แบบมาลงทุนแบบว่าที่จริงมันกะไกลจากเส้นทางแน่นอนมันการเข้าถึงมันลำบากนะ ท่านที่จริงทางหลักสี่สิบหกมันทางสะดวกแล้วก็ตัวคิดว่ามันอาจจะเปิดมุมมองการท่องเที่ยวได้หลายขึ้นเพราะว่าเซ เซพักเซนะ อย่าง ลองพอลองมันนี่แหละประมาณนี้แหละ <laughs> สองสองสองตาดีนะที่ได้แบบเป็นจุดขายให้กับ เมืองสนามไซได้เนาะค่ะไปเบิ่งตัวจริงว่าทางอ่าอัตตปือสิมีอย่างอีกแน่เพราะว่าทางนี้นี่ก็มีน้ำตกเนาะมีน้ำตกเป็นเมืองประวัติศาสตร์แล้วก็มีตาดที่งามๆเนาะแล้วก็ไปทางเบิ่งอัตตปือว่าสิมีอย่างอีกเนาะ นี่ทุกคนเบิ่งหมู่บ้านเขาเจ้าทางหน้านี่ เป็นหมู่บ้านที่แบบว่า นี่แหละบรรยากาศบ้านๆของแท้เนาะแต่ว่าหนทางนี่แบบที่เฮ็ดแบบเปลี่ยนใหม่มาแน่เนาะเพราะว่าเขาเจ้ากะสิถมขึ้นมานะเฮ็ดให้แบบว่า หมู่บ้านกะบ่ค่อยอันนั้นปานใดมันกะอยู่ลุกไปนึงเนาะเห็นบ่ อยู่ประมาณนี้ ฮ่า ชิวๆแล้วบัดนี้เดินทางต่อไปเนาะเฮานอนอยู่ที่อัตตปือสองคืนทุกคน คืนนี้ก็ออกไปแล้วอาจจะไปนอนทางแข่งอัตตปือขั้นแข่งอัตตปือบ่มีหยังตัวกะสิเดินทางออกไปต่อเลยเนาะสู่เซกองเนาะถ้าเราเซกองบ่มีก็ <laughs> ออกไปปากซองนั่นแหละมันก็ต้องได้ผ่านอยู่แล้วเนาะอาจจะได้นอนอยู่บนไหนบนนึงนี่แหละมื้อนี้นี่ในสามจุดนี่เนาะน่าจะบ่ฮอดปากซองดอกบ่เซกองกับอัตตปือเนาะ
บรีปากมองเหียมคองก็เบลียเสียงสโรหาเอียเจ้าเบลียหรือสา แหมบาเบลียเหมือนลาเกยอง ฝากเสียงเติมยอทั่วยืมมอนอันก่อนกำหมูอีทั่วยืมแขวง เมื่อแรงย่อยหำยังดีแน่ รงอมม งเรียงเล่าอากาแฮมออรตายลาสอกาตรเลย เด่นเปยอรยอเด่นคา สราเฮมรังลำดังเฮมเปลดองอุรเกเนอรตายเด่นเบอ สรเองบาสรเมือมลุน เบือนเบือ
นี่เนาะ บ่ได้เจอเส้นทางแบบนี้โดนโดนละ โอ้สมเสียวเอ้ยนี่นะเนาะที่จริงคันมาทางปากซองเนี่ยทางมันดีเลยแหละทุกคนคันดีมันที่ดีแบบนี้เลยแหละแต่ว่า คือว่าแล้วบ่อยากอ้อมไปอ้อมมาเนาะ อ่าที่จริงกะคันว่าทางผ่านที่ว่าตัวผ่านมาทางหลักสี่สิบหกเนาะคันมีแนวสามารถดึงดูดใจให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้อีกนี่แบบว่าการท่องเที่ยวคล้ายๆคือสวรรณเขตนี่ได้เลยเนาะแบบว่าอ้อมๆเลยนะเนาะเขาที่เป็นแบบวงมนเนาะหรือว่าเขาเอื้นแบบอย่างว่าลืมชื่อละ การเที่ยวแบบว่าอ้อมไปอ้อมมานะ เนาะอันนี้คือกันแบบว่าสไตล์เป็นวงมนเลย ปากซองเซกองอัตตปือแล้วก็ออกสู่จำปาสักภาคใต้เนาะแบบว่ามันอ้อมไปอ้อมมาน่ะเขาทางไหนก็ได้เขาได้สองทางเนาะที่จริงขั้นเส้นทางมันสะดวกทั้งสองทางกะแล้วก็มีแนวดึงดูดให้แบบ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้กับโธสุดยอดเลยตัวบอกเลยว่าทางนี้นี่แบบ จุดท่องเที่ยวแบบคักบอกเลยว่าคักอีหลียอมรับเนาะ ตาดสองตาดก็กินขาดแล้วนะแนวดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาบ่สั้นอ้ายคนไทย ทางอายุประมาณเจ็ดสิบปีนะเพิ่นบ่ขี่รถถีบมาทางนี้ดอกตัวบอกไปเลยว่า เป็นอย่างเพิ่นจึงดึงดูดได้ก็ย้อนตาดท่านแหละเนาะเพราะว่าตาดนั้นมีความสวยงามค่อนข้างว่าหลายเนาะสามารถดึงดูดให้คนมาเที่ยวได้เลย สามารถดึงใจแหละคันว่าที่ว่าก็กินใจเลยแหละเนาะทุกคนเนาะ จุดท่องเที่ยวเนาะที่เป็น ไฮไลท์เออซั่นซะของอัตตปือ เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนว่าตัวเมืองนี่มันเขาจะเจออย่างอีกแน่เนาะคันว่าไปเจอตัวเมืองแบบในพงศาลีหันเฮ้ยในอัตตปือหันแบบมีจุดเด่นปุ๊บตัวกับสีไทยทุกคนได้เบิ่งนอนเซเซกล่องมีจุดเด่นปุ๊บตัวกับสีไทยทุกคนได้เบิ่งว่าแต่ละจุดเห็นมีจุดท่องเที่ยวเนาะถ้าแม่คันแม่นไผสนใจอยากมาเที่ยวกะเชิญเลยเด้อทุกคนเด้อแต่ว่าปากซองเนี่ยตัวบอกเลยว่ามีแน่นอนเนาะมีของดีหลายเนาะปากซองนี่ เพราะว่าคันสิว่ากะ คนกับมาปากซองกับคนข้างว่าหลายเนาะแต่คนมาปากซองแล้วเขาเจ้ากะเลี้ยวรถกลับขนาดบ่มาทางนี้ต่อเนาะ แต่ว่าตัวคิดว่าตัวเซ อันนะเซพากับเซอันนั้นนะสองอันนั้นนะ มันคนนั้นคนไทยฮู้จักหลายย้อนว่าช่วงที่ว่า น่าจะเป็นช่วงน้ำท่วมเนาะทุกคนเนาะ เฮ้ยแต่ว่าช่วงน้ำท่วมมันก็ต้องท่วมมืดเนาะ <laughs> คนฮู้จักหลายตอนช่วงเคลื่อนแตกอะไรทุกคนปัจจุบันเนาะ ฝนมันก็ตกมาหลายแล้วทุกคนตอนนี้ เข้ามาเต็มหน้าเอาเลย อ้าวไปก่อนว่าสิเจอทั้งหน้าอย่างอีกเนี่ย อึ๊บอึ๊บ หาก็ย่องว่าเส้นทางดีได้แป๊บเดียวเนาะกลับมาเจอเส้นทางแบบนี้อีกละทุกคน แต่ว่าบรรยากาศที่เห็นก็คือสองข้างเฮา แบบว่าทุ่งนาสีเขียวแบบนี้ป๊าดที่รถคันบินโดรนในสุดยอดเลยเนาะแต่ว่าเสียแต่ว่าฝนมันตกเลยเนาะคันฝนบ่ตกสิบินโดรนแล้วภาพงามๆให้ทุกคนได้เบิ่งเห็นไหม งามเนาะทุกคนเนาะ ไปฟังนี้ฟังนั้น งามหมด มาแล้วมาแล้วมาแล้วเส้นทางเดิมๆ แต่ยังดีกว่าทางนั้นคือเก่าทุกคนทางนี้นะเพราะว่ามันมีหมักหิน ทางนั้นแบบเป็นทางดินดากสดๆเลยได้บ่กล้า คันว่าสิจับกล้องกับบ่อยากกล้าบ่ได้อ่ะเอาไปเอามากับบ่กลับบ่จับดีกว่า ทางนี้มันมีแบบว่าดินมันแบบเป็นดินดากอยู่แต่มันผสมหมักหินฮะนะแต่ทางนั้นแบบว่าดินดากก็คือดินดากล้วนๆเลย ทางนี้นี่ใครแน่ ดีขึ้นหลายเนาะ แต่ก็ต้องระวังคือเก่า เพราะว่าเฮาสิบ่ล่มเป็นรอบที่ สี่ <laughs> เดี๋ยวสมเซี่ยวสิอ่าบอบซ้ำไปหลายกว่านี้เนาะ ฝนก็ตกอยู่บ่เซาจักเทื่อ จักหน่อยสิได้ใส่เสื้อกันฝนหลังรู้สึกว่าแห้งเข้าแห้งเข้าละ แต่ก็ดีเนาะทุกคนเนาะขี่มาทางนี้แบบว่าบ่เห็นเป็นแบบเป็นป่าเลยเนาะ ก็มีแบบเพื่อนคนมายกมาแยกไปเป็นจุดเป็นจุดเนาะโอเคใส่เสื้อกันฝนดีกว่า <laughs> แห้งขึ้นแห้งขึ้นไป นี่เนาะเป็นทางผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่งเนาะที่ตัวก็ขี่รถเข้ามาโดนเตื้อไปเลยแต่ว่ามาถ่ายห่างบ้านเนาะทุกคน เฮ้ยห่างเรือหัววะ <laughs> จังใดก็ใกล้สิสุดเขตบ้านเลยทุกคนฝนก็ยังแบบว่าตกมาบ่เซาอะนะต้องได้ใส่เสื้อกันฝนมาแบบนี้เอา ทางก็ค่อนข้างว่าคุคักเนาะคือเก่า แต่ก็ยังดีกว่าทางนั้นคือเก่าอีกอยู่เนาะ <laughs> ทางนั้นมันมื่นแฮงทางนี้แบบถึงสิทางเปื้อนแต่มันก็ มีบักหินหลายคือเขาเว้าแหละ อยู่นี่ก็อ่าเขาข้างว่าเขตชุมชนก็ว่าได้เนาะเพราะว่ามีแบบ บ่อนที่ว่า จังหวัดจังไหนวะ บ่อนบริการของนะครับว่ามีครบเนาะมีบ่ว่าสิเป็นโรงหมอร้านขายเครื่อง แต่ว่าบ่อนที่อันที่บ่มีก็คือบ้านพักนั่นแหละ บ่เห็นบ้านพักเนาะขนาดอยู่เมืองสนามไซยังหายากเลยทุกคนเด้ เธอจะมาเปิดก้นเหนียวใส่สั้นไม่ได้นะ <laughs> อยู่พี่เขาเจ้ากับแบบเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกับแบบปล่อยตามเรานี่เลยแหละทุกคน แต่ได้ยินว่าอยู่ทางฝั่งไทยพุ่นเขาเจ้าเลี้ยงงัวเขาเจ้าได้มัดได้เมี้ยนไว้ดีๆว่าซั่น <laughs> บ่ปล่อยคันปล่อยทางนี้ละแม่นบ่เหลือว่าซั่นเด้ เนาะ คือว่าแหละงัวควายทางนี้ก็ค่อนข้างว่า หลายเติบเลยเนาะเขาเจ้าก็เลี้ยงแบบปล่อยๆแบบนี้แหละทุกคน บ่ได้มีเสือกมัด เพราะว่าอยู่เขตนี้เป็นเฮือนไปเฮือนเราเขาเจ้าก็ล้อมหัวเอาแล้วก็ระวังเอาเนาะ แต่ว่าคันว่างัวเขาเฮือนแล้วก็ไปกินผลกินนานาผักกินหญ้าเขาก็เจ้าก็อยากใจให้นิดนึงเลยเนาะ <laughs> อ๋อ ฝนตกบ่เซาเลยทุกคน เอาสู้ซนสู้ซนซะนะ บ่ไหวบ่ไหวฝนตกแฮงโพด <laughs> มาแวะพักอยู่เฮือนอ้ายเพิ่นเนาะ แบ้ก็แล่นไม่ได้ใส่หัวมาเข้าโฮมนำ
เออมัน น่าจะโพสต์อย่างว่า อย่างโพส
บ้านอย่างวะนี่บ้านแคมซัง
เออกันจัง
เมืองสามัคคีไซแล้ววะโอ้ อีกโดดบ่ฮอดในเมืองไง
ฮะ
อีกโดดบ่ฮอดในเมืองในแข่งอัตตปือ
มือยังเดี๋ยววิทย์วิทย์จะตั้งจะพ่อก็ไม่รู้แหละแต่บู
ฮะ
ยังไม่เดียวหรอกเพราะ
อีกหน่อยเดียว
เออ
อ้าวสิฮอดแล้วตัวนี่ซะนะ
เออ
<laughs> สิฮอดกะบ่ไหวเนาะเพราะว่าฝนมันแห้งเกินไปขนาดแบบงัวนะงัวแบ้ก็ยังแลนเข้ามา
เออ
<laughs> เห็นบ่ มันรี่เศร้าห่มเนาะอันนี้แบ้เองเหรอ
แอนแม่ลูก
อ๋อแบ้ตัวเองเนาะ คุณอ่ะมึงลูกสาวนะที่จูบมาละ เฮียนห้องใดแล้วลูกสาว
โอ้ยเออมือเดียวไปช่วงแล้วมันมันออกมา
ฮะ
มันออก
นี่ได้
อันนี้ล้าน
ร้าน
เออ
อ๋อจักปีละ
เออหกปีเจ็ดปี
เฮียนอยู่อ่ะ
เพื่อน
ฮะ
ทอง
มานี่มาเที่ยวเงินไหนมา มานี่ เอาเงิน นี่ มานี่ ซื้อขนมเด้อขอบใจก่อน ขอบใจก่อน ทุก่อนนบแน่
เออขอบใจดิ
เออเอา ซื้อขนมเด้อ <laughs> ดีดองดองเนาะ
มามามาถึงรับได้เหรอ
ฮะ
มาถึงรับได้
แม่แหละคอยมาเที่ยว
เออ เดี๋ยว
<laughs> โอ้ฝนตกคู่มือหน่อยเนาะ
เออพูดขนาดนะจะได้กี่ทัวร์มาถึงมือดิ
ฮะ
ไม่จะได้กี่ทัวร์มีกูว่า
ว้าบุสิไปท่วมบุท่วมตีทางนี้
เออ
ทางนี้น้ำท่วมซะบ่
เขาไม่เคยถ่วงน้ำไปแล้วมันยืนนะน้ำอย่าเด็กต้มจริงๆด้านถึงมาวันนี้เขาปล่อยเขื่อนอีก
อ๋อ
เออว่าเขื่อนน้ำมันสิอัก
เอาตอนตอนน้ำท่วมอยู่พุ่นอยู่พี่กระท่วมเหมือนกันเหรอบ่ท่วมตี
อยู่อยู่ที่วะนี่ทัวร์ทัวร์บ่บ่บ่เลิกหรอก
ท่วมหน่อยนึง
เออหนึ่ง
อ๋อ
เที่ยวรุ่มเที่ยวหัวพูดเออ
มีแต่ทางลุ่มพุ่นเนาะ
เออรุ่ม
แถวนี้บ่ท่วมเนาะแถวนี้
บ่ทัวร์บ่ทัวร์เดี๋ยวนี้
มันสูงเนาะ
เออ
โอ้แบ่หลายเนาะแบ่เนาะ
บ่ได้ตัวขายเลยครับ
ขายไปละ
ใครน้ำทั้งเน่า
ตัวเท่าไรซ้ำนี่
โอ้ยไข่เจโล
ในจำนวนจากโลนี่
นี่ได้สามสิบฝ่ายโล
โลเท่าไหร่
โลห้าสิบห้าสิบห้าสองเก้าไปโลห้าสิบ
อ่าโลห้าสิบห้าลองคูณสามสิบมึงเด้อห้าสามสิบห้า ล้านปลายหุ่นตัวตัวหนึ่ง
เออลาวใต้นั่นแหละ
โอ้ผมเป็นธรรมดาตัวนี้เลี้ยงแม่กันเดี๋ยวกลับไปค่อยกันชิไปเลี้ยงก่อน <laughs> เอาทุกคนเดี๋ยวเขารีบฝนในนึงก่อนละกะฝนมันแบบบางลงในนึงจึงเดินทางต่อนะเพราะว่ามัน มันแห้งโพด มันเขาแบบ บ่อยากแบบเครื่องเปียกหลายเนาะให้มันบางลงในนึงจึงเดินทางไปต่อเนาะพอมันมิดๆในนึง
เออ
อ้าวอันนี้ก็หลานนี่กว่าอันนี้ก็ได้
เออนี่ทางร้าน
หลานสองคน
เออนั่นแหละ
สองคนมา
เออพวกร้าน
อ๋ออีกให้อีกคนนึงเดี๋ยวคนนึงบ่ได้เดี๋ยวซีเครียดเนาะ เอาให้อีกคนนึงเอา
ยกเด้ขอบใจนี่เลยนี่นี่กัน
เอา ใส่สามพันเนาะผู้น้อยเนาะ เดี๋ยวซ้ำกันเดี๋ยวกาพูดถึงกันอีกเอา
นี่นี่เอาแม่เอาเออ
ขอบใจก่อนขอบใจนบก่อน
นบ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 นี่นั่นสิเออเออ
นบก่อนนบก่อนนบทุ เอาขึ้นดีๆขอบใจโอเคเอา <laughs> ให้ผู้นึงเดี๋ยวผู้นึงบ่ได้ <laughs> หมดสองคนแล้วที่
ไม่แล้ว
มาอีกก็บ่มีเงินให้แล้วเด้ <laughs> เอาหยอกเอาหยอก <laughs> มาขอฝากเงินเพื่อนเนาะ ตอนนี้ฝนมันได้คอยลงในแล้วเนาะแต่ก็ยังตกอยู่แหละทุกคน แต่ก็บืนไปเลยเพราะว่าเบิ่งอยู่แผนที่ยังเหลืออีกประมาณแปดกิโลก็สิฮอดสู่ตัวเมืองแล้วได้ทุกคน ก็ค่อนข้างว่าบ่ได้ไกลปานใดเนาะ เส้นทางก็ยังแบบนั่นนี่อยู่ทุกคนเห็นทางขวามือนี่บ่โอ้โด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  เขาเจ้าแบบว่าเอาไม้เนาะทุกคนเนาะไม้สักที่ว่าเขาจะปลูกไว้ให้แหละน่าจะเป็นช่วงที่ว่าเขาเจ้าเก็บเกี่ยวเลยเขาสิว่า เพราะว่าเห็นหลายกองเติบเด้ อันนี้โบแมนการนั้นเด้อเพราะว่าเป็นไม้ที่เขาเจ้าปลูกเองเนาะ โบแมนว่าเขาเจ้าลักตัดอีหยังเนาะ เป็นไม้ปลูกเองแล้วก็ทิ่มไปทางข้างนี่ก่อน คันที่ว่ากับของเขียนนี่เขาจะปลูกไม้สักกับค่อนข้างว่าหลายเด้ฝั่งนี้อีก แต่ว่าฝั่งนี้ยังบ่ทันขายเท่าเนาะ อันนี้กะต้นบางต้นกะมันน้อยเกินไปเขาก็บ่เอา บางต้นมันใหญ่เขาก็เอา รถคันรถใหญ่ทั้งหน้าหั่นนะ ตัวจอดบอกก็โดนหาก็ผ่านตัวไปเมื่อกี้นี่ เพราะว่าเขาเจ้าแบบบรรทุกเครื่องหลายแล้วเขาเจ้าค่อยๆไปนะเป็นรถ น่าจะรถเซาซีล้อพู้นแหละ คันว่าถ้าฝนนี่มืดมือกับบ่เซามื้อนี้เบิ่งก่อนว่าอัตตปือสิมีหยังบ่คันบ่มีหยังก็เดินทางไปเสกองเลยเนาะทุกคนอ่ะขับรถก่อนตอนนี้เรากำลังสิก้าวเข้าสู่ตัวเมืองของแขวงอัตตปือแล้วนะทุกคนเนาะเอ้มาฮอดจนได้ทุกคนเด้กะใช้เวลากะบ่ได้ถึงขั้นว่าโดนหลายเนาะตอนนี้เข้ามาก็เห็นแบบป้ายรถอัตตปือค่อนข้างว่าหลายเลยแหละน่าจะไกลกับใกล้กับอนาห้องหมอเราเห็นนั่นชุดพยาบาลอยู่เฮ้ยพอจะเบา <laughs> นี่เนาะถามว่าตัวมีเป้าหมายไปบ่ตอนนี้นี่เออบ่มีทุกคนบ่มีเป้าหมายเลยตอนนี้นี่บ่ฮู้เลยว่าสิไปไสต่อเบิ่งก่อนเนาะไปเบิ่งก่อนว่าอยู่ที่อัตตปือนี่มีหยังแน่คันมันบ่มีเฮาก็แค่ไปต่อคันมันมีเฮาก็ซอกบ่อนพักเนาะบ่อนพักบ่อนเซาแล้วก็เตรียมออกไปแต่ว่ามื้อนี้กับค่อนข้างว่าฝนตกคือสิบ่เซาดอกเบิ่งแต่ฟ้าเบิดมื้อเลยเนาะเป็นแบบนี้อยู่นี่ก็สังเกตเห็นก็คือคือกับแบบว่าถ้าที่ว่าแบบอยู่ในเวียงอหย่างก็ว่าได้คือกันเนาะคันอยู่แบบตัวเมืองแบบนี้เพราะว่าตัวเมืองแบบนี้มันก็คล้ายๆกันหมดในเมืองเขาบ่ค่อยอยากอยู่ปานใดดอกเนาะเขาอยากอยู่เขตนอกๆหลายกว่าหาเบิ่งตัวจริงว่าสิเป็นจังไดตอนนี้เดี๋ยวไปห้องซอกบอลตั้งหลักก่อนเนาะไปซอกบอลตั้งหลักอาจจะเป็นปั๊มน้ำมันก่อนก่อนอื่นหมดไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับอัตตปือเนาะ <laughs> นี่เนาะวันนี้เรามาแวะกินข้าวอยู่นี่ก่อนแล้วก็เบิ่งแล้วก็คือบ่มีหยังเนาะก็เลยแบบว่าสิเดินทางไปทางเซกองแล้วก็สิออกไปทางบ่สารวันกับปากซองก่อนเนาะต้องเบิ่งตัวจริงว่าสิไปไสคันไปปากซองก็สิไปปากเซก่อนแล้วก็จึงไปสารวันอีกเทื่อหนึ่งไปหาเขาไอ้แสงอีหยังก่อนแล้วก็สิออกไปทางสารวันแล้วก็จึงสิเดินทางกลับเนาะอันนี้ก็ใกล้ละใกล้สิฮอดมื้อกลับแล้วเด้อทุกคนเด้อก็สำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีแต่เท่านี้แหละมีแต่ว่าฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปเนาะวันนี้สิเดินทางไปต่อก่อนแต่ว่าขอขอกินข้าวเติมพลังก่อนเนาะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า